สามต่อสองครับ สามต่อสองครับ ฝั่งนี้เป็นโตโน่แพร่กษานะครับ ฝั่งนั้นเป็นทีมงานบ้านเดือนะครับน้อยลาบยโสจับคู่กับปีโป้นะครับ เอามาเลยไปคนละหาลอยไปเลย สี่ต่อสามครับโตโน่ขึ้นนำครับ นำห้าต่อสามครับโตโน่ครับ สามต่อห้าครับน้อยรับยโสได้เสิร์ฟครับ นี่ครับ เอาห่างครับ ตีเสมอเป็นห้าต่อห้าครับ ยุพุ่นได้ ห้าต่อห้าครับ นำหกต่อห้าครับน้อยลาบยโสและปีโป้บันเดือครับ ทักทายคุณต้นน้ำนะครับ ทักทายน้องหมูลมเก้านะครับผม หกต่อห้าครับน้อยลาบยโสได้เสิร์ฟครับ โตโน่ลำเลียงเข้ามาครับ เหยียบออกครับคุณนี้ครับโตโน่ครับ ยังนำเป็นเจ็ดต่อห้าครับน้อยและปีโป้ครับ เจ็ดต่อห้าครับ โตโน่เปิดไหลหลังครับยกเข้ามา ยืนหลับครับปีโป้ยืนหลับนะครับ น้อยเปิดลากเองครับ ทักทายคุณเกรียงไกรนะครับผม เราอยู่ที่สนามกีแก้วสามสิบแปดนะครับ หกต่อเจ็ดครับพวกเปิด เอาครับโอ้โหครับโตโน่เปิดแตก เจ็ดต่อหกครับ เอาครับหยอดไม่ข้ามครับโตโน่ครับ แปดต่อหกครับน้อยลาบยโสได้เสิร์ฟครับ ขึ้นนำเก้าต่อหกครับ น้อยและ ปีโป้ลาบบ้านเรือครับ เก้าต่อหกครับน้อยลาบยโสได้เสิร์ฟครับ ติดเกี่ยวครับ น้อยไหลเข้าไป นำสิบต่อหกครับน้อยลาบยโสและปีโป้บ้านเรือครับ สิบต่อหกครับ เอาครับติดเกี่ยวปีโป้ครับ เอาครับยังทันครับน้อยครับเกือบเป็นลมครับตรงนี้ครับ เม็ดเดียวครับสิบเอ็ดต่อหกครับเอาน้อยเสิร์ฟ โตโน่เปิดเอาล้นมาครับเอาครับปีโป้เปิดไปไหนครับ หกต่อเจ็ดครับ เอายอดครับ ปีโป้เปิด ยก ครับยกดีครับปีโป้ครับ เจ็ดต่อหกครับ ครับยังอยู่ครับโตโน่ครับ อ่าล้นมาครับน้อยไหล เอาติดเกี่ยวโตโน่ครับเหยียบดีครับโตโน่ครับ โอ้โหครับโตโน่ไวครับ ไหลเข้าไปครับพี่โป้ครับ มองดีครับน้อยครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับน้อยรับยโสได้เสิร์ฟครับ โอ้สิบเอ็ดต่อหกครับขออภัยครับ ครับเปิดได้ครับไหลเข้ามาครับโตโน่ครับเอาเหยียบดีครับโตโน่ โตโน่ต่อให้ทีมงานบ้านเดือนะครับสองคนนะครับพี่โป้และน้อยรับยโสนะครับ แปลแรกครับฟรีนะครับน้อยและ โตโน่นะครับ ก็เปิดหัว น้อยไหลเข้าไปทันไหมครับ ไม่ทันครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ น้อยเปิด ห่างครับ ไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ โตโน่แพร่กษาครับ แปดต่อสิบเอ็ดครับ เปิดหัว โอ้โหครับยังแก้ไขได้ดีครับลากไม่เข้านะครับน้อยรับยโสครับ สิบเอ็ดต่อแปดครับ เดี๋ยวไม่อยู่ครับลูกนี้ครับปีโป้ครับ โป้เปิด ยก เอาเตะออกครับไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดแล้วครับ เอาครับมีปัญหาแล้วนะครับทีนี้ครับ ยังล็อกไม่ได้อยู่นะครับไม่ให้ตามมาใกล้นะครับน้อยลาบยโสและปีโป้ครับ เอาครับ โอ้โหครับหัวเหลี่ยมไม่ข้ามครับ สวัสดีวันแจ้งเรนเจอร์สวัสดีครับผม จะได้นะครับอึ่งออกเมื่อคืนนะครับเอาไม่ได้ครับฝนตก น้อยเปิดครับ ครับติดเกี่ยวโตโน่ครับ เรียบร้อยครับไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับโอ้โหครับแต่ก็ครับ นำอยู่สิบเอ็ดต่อหกแล้วครับนี่ครับไล่มาเป็นสิบต่อสิบเอ็ดแล้วครับว้าวุ่นนะครับทีนี้ครับ ก็เปิด เอาครับยังหัวเหลี่ยมดีครับโอ้โหครับลูกนี้ครับห่างแล้วนะครับ เอาครับทำให้เกมลูกนี้ครับว้าวุ่นนะครับมีโอกาสหลายครั้งนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับน้อยลาบยโสได้เสิร์ฟครับ ครับสิบเอ็ดต่อสิบครับน้อยลาบยโสได้เสิร์ฟครับ เอาครับหลอกเสิร์ฟดีโตโน่ยังเอาอยู่ครับ เอาครับติดเกี่ยวไม่ได้นะครับแลกข้ามครับ บาดเรือถ้าแพ้เซตนี้จะเป็นได้ที่สองเซตที่สี่นะครับ เหลี่ยมที่สี่นะครับเอาครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ พี่โป้เปิดหัว ยก โอ้โหครับเกือบติดเกี่ยวครับ เสิร์ฟดีแล้วนะครับฝั่งนี้ครับสองลูกครับ แต่โตโน่ยังเอาได้ครับโอ้ ครับเกมหรือเปล่าครับแมตช์พอยต์ครั้งที่สี่ครับ นี่ครับตักหัวขึ้นมาโตโน่ครับไหลเข้ามาครับ นี่ครับถ้าเข้าหน้านี้ก็เสร็จโตโน่นะครับ เอาครับ ตีเสมอได้หรือเปล่าครับถ้าตีเสมอได้ว้าวุ่นเลยนะครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ ปีโป้เปิดหัวไปเข้าไป โอ้โหครับยังทันครับ ห่างครับ เอาครับโอ้โหไม่ข้ามครับปีโป้ยกไม่เข้าแล้วนะครับดีนะครับยังแก้ไขไปไกลครับ ถ้าบล็อกไว้ข้างหน้าเสร็จโตโน่แน่ครับ เอาครับแมตช์พอยต์ครั้งที่ห้าครับไม่เกมครับ เอาครับเสิร์ฟดีครับ โอ้โหครับยังเอาชนะได้ครับเกือบไม่รอดนะครับ ดีนะครับโตโน่ครับ ว่าน้อยลาบยโสและปีโป้ชนะไปได้นะครับ